สวัสดีครับ ผม A87 ครับ ขายรถไปน้ำเรียนดนตรีไปพร้อมมื้อนี้มีเรื่องเล่าวดีๆ รถครอบครัวคันใหญ่ๆราคาเบาๆมานำเสนอครับ สิเป็นที่หยังรอชมครับผม ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องของเขาครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับเพจร้าน 87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ อยู่บ้านกลางตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับ เบอร์โทรและไลน์ ID 0823053162 ครับ เพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรได้เลยครับมื้อนี้มีรถอย่างมานำเสนอมาเบิ่งกันครับผม นี่ครับ รถเจ็ดที่นั่งรถตู้อเนกประสงค์คันใหญ่ๆคันนี้ครับ Hyundai H1 ครับผมปี 2012 ตัวทัวริง เป็นตัวธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาตัวเนี้ยเป็นเกียร์ธรรมดา เครื่องเป็นเครื่อง A2 แล้ว เป็นเครื่อง A2 แล้วเพราะว่าหลายคนหา Hyundai ส่วนมากสิเล่นเครื่อง A2 กัน เพราะว่าเพิ่นสิทนกว่านะครับ ปัญหาสิบ่จุกจิกมาเบิ่งโดยรวมกันครับ โดยรวมตัวนี้สีผมตีให้ 90-95% ครับ สวยๆเลยครับ สวยๆเลย เป็นรถบ้านเลยครับจะมีห้อยขนแมวครับบ่ถึงกับรอยขีดก้อนดอกรอยขนแมวนิดๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้ได้ไฟหน้าใสๆแบบนี้นะครับ ไฟหน้าใสๆ ไฟตัดหมอก สวยๆแบบนี้ กระจังหน้าโครเมียม ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าเป็นโฉม minor แล้วครับ เป็นกระจังหน้าตัวใหม่แล้ว เป็น minor change นะครับเนาะ มาดู รอบๆมีล้อแม็กสวยๆให้ ล้อแม็ก VIP เป็นล้อแม็ก VIP นะครับสวยๆขอบ ตัวนี้ขอบ 18 นิ้วครับขอบ 18 นิ้วยางเต็มๆกันเลย มีไฟเลี้ยว ที่กระจก ครับผม ตัวนี้สิเป็นประตูสไลด์ทั้งสองด้านนะครับ เป็นสไลด์ธรรมดาสไลด์มือนะครับ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สวยๆแบบนี้นะครับ ยางเต็มๆทั้ง4เซนนะครับยางเต็มๆทั้ง4เซน ไฟท้ายสวยๆว่ามีแตกวิลาวครับ ด้านท้าย โลโก้อยู่ครบ เดรุกตัวนี้เป็นตัว เดรุก เกียร์ธรรมดานะครับ ทานสปอร์ต มาเบื้องด้านซ้ายกัน สีสันโดยรวมสวยๆ ตีไป 90-95% เลยครับ ฟิล์มก็ยังสวยๆกันความร้อนได้ดี กันความร้อนได้ดี สีสันสวยๆนะครับบ่มีห้อยต่ำห้อยชนครับรถคันนี้ เอาไปก็คือ ใส่งานได้ทันทีนะครับเนาะใส่งานได้ทันที ไฟหน้าใสๆแบบนี้ครับไฟหน้าใสๆ ตัวนี้ภาษี68นะครับภาษี68ภาษี68กระจกทุกบานบ่มีแตกบ่มีร้าวครับ กระจกทุกบานบ่มีแตกบ่มีร้าว ใส่งานกันไปยาวๆครับ เอามาดูภายใน ภายในเสียนเบาะหนังทั้งคันครับเบาะหนังสีเบจ เบาะหนังสีเบจ ฟังอันนี้ฟังผู้โดยสาร เบาะสวยๆแน่นๆครับ คอนโซลสวยๆแน่นๆกันเลย สะอาดสะอ้านเกะทุกตัวใส่ได้เปิดใส่ได้นะครับ เปิดใช้ได้กับแผงประตูแน่นๆสวยๆแบบนี้ มีไฟส่องตอนกลางคืนไหนครับผม พื้นพรมสะอาดครับทุกจุดพื้นพรมสะอาดดี พื้นพรมสะอาดดีนะครับ เพจ สติกเกอร์เพจตัวนี้เป็นเพจยังอยู่ครบครับยังอยู่ครบ ยังอยู่ครบเอาดูฝั่งห้องโดยสาร นี่กว้างๆขวางๆแบบนี้ครับ กว้างๆเลยกันนี่ผ่าหลังคาก็ถือว่ายังโอเคอยู่ บ่ถึงกับขาดกับหลุยเนาะครับเนาะ เบาะทุกตัว แถวหนึ่ง สวยๆ แถวสอง แถวสองก็ยังสวยๆครับ แถวสองแถวสามสวยๆเลย ตัวนี้ ถือว่า น่าที่เหมาะสมกับครอบครัวใหญ่ครับครอบครัวใหญ่ สำหรับครอบครัวใหญ่เดินทางไปไสนี่ไปขั้นเดียวกันเลยจบๆบ่ต้องมารอ บ่ต้องเป็นนัดกันปั๊มบ่ต้องไป นัดพ้อกันบางหันบางนี้ไปพร้อมกันทีเดียวเลยด้านหลังครับเปิดง่ายๆครับ ด้านหลังเปิดง่ายๆตัวนี้สามารถพับเก็บได้เก็บของเก็บสัมภาระได้อีกหลายครับ เก็บของเก็บสัมภาระได้อีกหลาย11ที่นั่งครับเต็มๆได้11ที่นั่งเลย11ที่นั่งเต็มๆประตูสไลด์สองข้างครับ เอาล็อกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะล็อก จากข้างใน นี่ด้านขวาสะอาดสะอ้านครับ เบาะทุกตัวแน่นๆ เบาะทุกตัวแน่นๆ เบาะทุกตัวแน่นๆเลย พรมพื้นสะอาดสะอ้านดี เดี๋ยวพรมกระดุมเขารูปทั้งขั้นเลยนะครับพรมกระดุมเขารูปทั้งขั้น บันไดปีนขึ้นก็สะอาดสะอ้านครับตัวนี้ ใส่กันยาวๆครับขอบน้ำขอบขั้วใหญ่ ฟังคนขับแผงประตูแน่นๆ แผงประตูแน่นๆสติกเกอร์อยู่ครบ สติกเกอร์ยังอยู่ครบแล้วครับ พวงมาลัยสวยๆ พวงมาลัยสวยๆคันนี้เลขไม่หน่อยครับเลขไม่อยู่ แค่90,000ครับ97,000 97,000เพราะว่าส่วนหลายรถคันนี้แทบสิ ปีหนึ่งก็จะออกต่างจังหวัดเทียสองเทียครับ เพราะว่าก็ทำงานประจำกันนะครับโดนๆยังได้ใส่ แต่ละคนก็มีรถส่วนตัวเจ้าของอันนี้ก็ถือว่า เอาไปไว้ติดบ้านไปจะขั้นหนึ่งครับ ติดบ้านไปจะขั้นหนึ่ง ล่าไปท่องเที่ยว มาดูห้องเครื่อง ตัวนี้ได้เครื่อง A2 ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง A2 แล้ว ครับผม เครื่อง A2 ของเครื่องสะอาดสะอ้านครับ เครื่องสะอาดสะอ้าน น็อตเนิร์ดกันยังบ่ทันขยับนะครับ น็อตเนิร์ดกันทันขยับ น็อตฝากระโปรงเดิมๆยังไม่ขยับ ครับผม สุ่มเสริมสวยๆภายในสุ่ม สวยๆสติกเกอร์มอกอยู่ เครื่องสวยๆตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล 2,500 ซีซีเป็นเครื่อง A2 เป็นเครื่อง A2 แล้วเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกัน นี่ครับสตาร์ทเครื่องแล้ว เดินนิ่งๆเงียบๆครับ เรียบๆกันเลย ภาพสวยๆเครื่องเดินนิ่งๆเรียบๆบ่สั่นนะครับบ่สั่น บ่มีเอามีอายครับ ชักแสเบื้องเลยบ่มีอายครับ อายความร้อนไม่มีนะครับ รับรองว่าไปใส่กันกะ โอเคครับ สำหรับรถคันนี้ใหญ่สิ เดี๋ยวมาฟังราคากันครับมาฟังราคากัน สำหรับรถครอบครัว Hyundai H1 ครับ เกียร์ธรรมดาปี 2012 ปี 2012 แล้วได้หน้าใหม่แล้วได้เครื่องไมเนอร์เกียร์ธรรมดาสำหรับคนที่ว่าถนัดเกียร์ออโต้นะครับเอาเกียร์ธรรมดาไปใส่เอาไปติดบ้านไว้ครับเวลาไปท่องเที่ยวออกต่างจังหวัดนี่เหมาะเลย ราคาผมเปิดเบาๆครับ 387,000 บาทเท่านั้นครับ 387,000 บาทในรถตู้รถครอบครัวคันใหญ่ๆไปใส่นะเครื่องดีเซล แล้วก็11 ที่นั่งประตูสไลด์2ข้างผมว่าเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่เอาไปติดบ้านไปครับ กับราคาแค่ 387,000 ครับผมติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร 0823053162 ครับฝากเพจร้านน้ำครับ87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเราครับ ศิลปินรถบ้านมือ2โฮแซวเรคคอร์ดครับผมขอบคุณหลายๆที่เคยท่านใดที่กดติดตามกดไลค์ไว้แล้วนะครับเนาะสิบ่ได้พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปมีรถหยังมานำเสนอผมสิเข้ามารีวิวให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับช่วงนี้อากาศร้อนรักษาสุขภาพครับผมสวัสดีครับ